ฮัลโหล ไว้โทรอวยพรปีใหม่สนอกหว้าใกล้ปีใหม่แล้ว ข้อยฮักเจ้าเป็นที่หนึ่งเด้อ ที่สองคือเมีย ที่สามก็คือลูก เออ เอา
ปัดที่โท อีห่ามึงเอ้ยมึงโทรมาอ่อนผัวกูติเฮ้ย เฮ้ย
เท้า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 
ผัวมึงบ่มีติ
เท้า
อย่ามายุ่ง ผัวมึงบ่มีติมาโทรอ่อนลูกอ่อนผัวคนอื่นเขามีลูกมีเมียเหรอดิอีสันดาน
เท้า
ห่ามึงเอ้ย
เท้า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 
มันหยังโดนี่
เอ้าวางสายแล้วติโอ้ย
วางสายแล้วเป็นหยัง
ข่อยข่อยโทรหาแม่ข่อยคุยกับแม่อยู่เนี่ยเออ ข่อยโทรไปอวยพรแล้วปีใหม่สนอกว่าได้ยินข่าวว่าเราสิให้ที่ให้ทาง แจกของขวัญปีใหม่ข่อยโทรเฝ้าโทรไปอวยพรแล้วก่อนนี่อืมเลยพันเนี่ยเออเลยพันเนี่ยอวยพรหยังอยู่อืมเจ้ามาคว้าโทรศัพท์ก่อนโอ้ย
คุยกับแม่ดิเฒ่า คุยกับ คุยกับยายดิเฒ่า
เออคุยกับยา
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ล่ะ
โอ้ย
เฒ่าเฒ่าเฒ่า
ย่านย่านบ่ได้หยังอยู่ดอกย่านเราบ่ให้หยังอยู่ดอก
เฒ่า
โอ้ย
อันนั้นแกตัวข่อยนี่นะเฒ่าเอ้ย
แก้บ่ขึ้นดอกแนวนี่
โอ้ยเฮ็ดจังได
ด่าเป็นฟืนเป็นไฟโลดเว้ยโอ้ย
เพราะว่าผู้สาวโทรมาหาเจ้าเนาะ
โอ้ย จักบาทซะเนาะ